ชาวบ้านพรุชบาตำบลทุ่งเสาอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาสำรวจป่าช้าวัดพรุชบาหลังจากที่ทราบข่าวว่าโกศใส่กระดูกบรรพบุรุษที่วางไว้ในบัวหายไปจำนวนมากค่ะ จากการตรวจสอบมีบัวถูกทุบช่องใส่โกศรวม สามสิบเอ็ด จุด ซึ่งแต่ละบัวมีโกศบรรจุ ห้าถึงสิบ ใบ คาดว่ามีโกศถูกขโมยประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ ใบ ล่าสุดโกศที่อยู่ระหว่างรอทำพิธีซึ่งวางไว้ใต้ถุนเมรุด้านหลังวัดห่างจากป่าช้าประมาณ สามร้อย เมตร ก็ถูกขโมยไปรวม สามสิบ ใบ ชาวบ้านจึงได้แจ้งผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ร่วมกันตรวจสอบบัวใส่กระดูกบรรพบุรุษ แล้วก็ขอให้เจ้าหน้าที่เร่งติดตามตัวผู้ก่อเหตุมาให้ได้โดยเร็ว เพราะว่าโกศบรรจุกระดูกบรรพบุรุษนี้มีคุณค่าทางจิตใจค่ะ
อ่าถ้าเป็นไม่ได้หรือว่าถ้าสำนึกอะครับ ก็ขอเรียกร้องขอให้ อย่างน้อยบอกเราเถอะว่ากระดูกของบรรพบุรุษของเราเนี่ยครับอยู่จุดไหนที่ไหนนะครับแค่นี้เองครับส่วนขวดทองเหลืองเอาไปก็เอาไปเลยครับไม่อยากเรียกร้องอะไรมากจุดนั้น ทางเราเนี่ยขอแค่กระดูกของบรรพบุรุษของเราคืนมาแค่นี้เองครับ
ด้านในชอบบินการนายกเทศมนตรีเมืองทุ่งตำเสาเปิดเผยค่ะว่าหลังเกิดเหตุชาวบ้านก็เข้าแจ้งความ จากนี้ต้องระมัดระวังมากขึ้นแล้วก็ขอให้ตำรวจนั้นติดตามจับกุมผู้ก่อเหตุให้เร็วที่สุด ส่วนชาวบ้านและผู้ชุมนุมจะหารือกับตำรวจและฝ่ายปกครองค่ะเพื่อกำหนดมาตรการป้องกันไม่ให้ก่อเหตุซ้ำเบื้องต้นคาดว่าผู้ก่อเหตุตระเวนขโมยทรัพย์สินชาวบ้านโดยเฉพาะโกศทองเหลืองไปขายขณะที่ผู้กำกับการสภ.ทุ่งตำเสาเปิดเผยค่ะว่าตำรวจชุดสืบสวนได้ลงพื้นที่ไปหาเบาะแสตรวจสอบจนได้ข้อมูลจากกล้องวงจรปิดแล้วกำลังหาเบาะแสเพิ่มเติมเพื่อตามเส้นทางที่ผู้ก่อเหตุนั้นหลบหนีค่ะ
ครับก็เบื้องต้นเนี่ยก็ได้กล้องวงจรปิดมาหัวท้ายวัด แล้วเดี๋ยววันนี้เราจะไล่กล้องเราจะแกะว่าคนร้ายเป็นกลุ่มไหนอะไรยังไงนะครับ แล้วก็สองเมื่อวานเนี่ยได้กำชับให้ลงพื้นที่ร้านรับซื้อของเก่าทั้งหมดนะครับร้านรับซื้อของเก่าทั้งหมดเนี่ยในพื้นที่ว่ามีใครมาขายไอ้พวกอะไรประมาณนี้บ้างไหมนะครับ แล้วก็ไล่ ของพื้นที่โดยรอบด้วย เพราะได้ทราบข่าวว่าลักมาหลายพื้นที่
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่สันนิษฐานว่าผู้ก่อเหตุอยู่ในแก๊งยาเสพติดซึ่งก่อเหตุร่วมกันหลายคนค่ะ